คุณผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับปลาชนิดหนึ่งปลากดคังครับต้องบอกว่าเป็นปลาเศรษฐกิจของจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะเพราะว่าสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับคนในท้องที่ด้วยแล้วก็กระจายไปตามร้านอาหารมากมายครับปลากดคังวันนี้มาจากแสนทองฟาร์มครับคุณผู้ชมและเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของแสนทองฟาร์มนะครับคุณเสาวนีย์ห้วยหงทองครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
กำนันนุชเราเรียกเป็นพี่นุชก็ได้อ่ะพี่นุชครับเริ่มเลยละกัน
อ๋อกำนันนุชค่ะ
ทำมาแล้วกี่ปีฮะเลี้ยงปลาแบบนี้
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ค่ะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือที่ครอบครัวของพี่เนี่ยแฟนเป็นข้าราชการครูนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย ตอนแรกอยู่ที่เทคนิค
อืม
พิจิตรพิษณุโลก
ครับ
และย้ายกลับไปอยู่บ้านเพื่อดูแลครอบครัวพ่อแม่นะคะ
อืม
ก็เลยหาอาชีพเสริมให้กับครอบครัวของเรา
ครับ
คือเลี้ยงปลา แต่ก่อนเลี้ยงปลานิลปลาทับทิม
ค่ะ
เลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ จนถึงปัจจุบันแต่เราเริ่มมาเลี้ยงปลากดคังตั้งแต่
ครับ อือหือ
เราประสบปัญหาในเรื่องของดินโคลนถล่มที่จังหวัดอุตรดิตถ์
โอ
แล้วก็
ค่ะ
้
เราโดน วิกฤตนี้
ครับ
ทำให้เราหันเหมาเลี้ยงปลากดคัง ซึ่งปลากดคังตอนนั้นเราเลี้ยงอยู่สองกระชัง แล้วไม่ประสบปัญหาอะไรเลย
อืม
เรา
อ๋อ
ครับ
ก็เลย หันมาเลี้ยงปลากดคังแทนปลาทับทิม ซึ่งปลาทับทิมกับปลานิลเนี่ยไม่ชอบน้ำขุ่น
โอ
เวลาฤดูน้ำหลากเนี่ยปลาจำพวกนี้จะเสียหายแล้วก็
้
อ๋อ
เสียต้นทุนสูง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ๋อ
งั้นแสดงว่า
คือตอนแรกอยู่ที่อุตรดิตถ์
ค่ะแล้วก็เลี้ยงปลาทับทิมปลานิลแสดงว่า
อืม
ค่ะ
ปลากดคังคือเขามีความ
ไม่อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่สนามคี แต่น้ำมันหลาก
อ๋
อ๋
มานะคะ
อปลากดคังแสดงว่าดูแลง่ายกว่าเหรอคะ
อ
หรือว่าเขามีความอดทนมากกว่าหรือยังไงอะคะ
ค่ะ มีความอดทนในเรื่องน้ำขุ่น แล้วก็ ในเรื่องของอาหารเราเลี้ยงง่าย เพราะว่าเราเลี้ยงอาหารสดนะคะ
อืม
อ่
แทนอาหาร
เขากินอะไรอะคะ
า
เขากินอะไรบ้างปกติ
ที่กระชังที่บ้านจะใช้ไส้ไก่สดเลี้ยงนะคะ แล้วก็ปลาจะโตเร็ว แล้วก็ล่นระยะเวลาในการเลี้ยง
ค่ะ
ปกติแล้วเราจะเลี้ยงหนึ่งปีสี่เดือนนะคะ ถึงจะจับขายได้
ครับ
จากที่เราใช้อาหารสดเลี้ยง เราก็สามารถที่จะ ย่นระยะเวลาหนึ่งปีเราสามารถจับปลาขายสู่ตลาดได้
อ๋อ
คือต้องบอกว่าการเลี้ยงปลาในกระชังของพี่นุชเองเนี่ยเราเลี้ยงในลำน้ำน่าน
ค่ะ
ก็คือปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติได้น้ำแบบนี้เลยเขาเขาชื่นชอบไหมกับ
ค่ะ
ค่ะ
การเลี้ยงแบบนี้โอ้ตัวเขาโตเร็ว
ค่ะ
ขายได้เร็วยิ่งขึ้น
ตัวเขาโตเร็วขายได้
ค่ะ
แล้วคือปลากดคังเนี่ยค่ะรสชาติความนิยมความชื่นชอบ
เร็ว อ่า
อืม
มันพิเศษกว่าปลาชนิดอื่นๆยังไงอะคะ
ค่ะ ปลากดคังนี่มันเป็นปลาประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ปลากดคัง
อืม
ครับ
ซึ่งคนนิยมกินถ้าไปร้านอาหาร ที่เราไปส่วนมากคนก็จะมีเมนูหลักๆก็คือปลากดคังต้มยำ
อ่า
อ่า
ต้มยำเลยคือตัว
ค่ะ
ค่ะ
นี้เลยคุณผู้ชมฮะวันนี้เอาเมนู
นี่ตัวที่นอนอยู่
อันนี้คือตัวที่นอนอยู่คือเราเอามาให้ดู
<laughs> สดๆเลยตัวใหญ่มากนะ
เดี๋ยวหลังจากตรงนี้เราก็จะปล่อยน้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินะให้ให้เขาได้ไปแหวกว่ายกันอ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูของเรากันสักนิดนึงเมนูวันนี้พี่นุชเอาอะไรมาบ้างอ่ะแนะนำเลยครับพี่นุช
ค่ะ
ค่ะเมนูวันนี้นะคะจะมีต้มยำปลากดคัง
ต้มยำ
ต้มยำ
นี
ค่ะ
ปลากดคัง
่และอันนี้คือ
คือลาบปลากดคังค่ะ
โอ้โหมีลาบด้วยคุณผู้ชมฮะ
ลาบปลากดคังนะคะ
ครับผมและอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจิ้มลวกปลากดคังค่ะ
จิ้มลวกอ่าหรือลวก
ลวกจิ้ม
ค่ะลวก
จิ้มนั่นเอง
<laughs> ค่ะ
จิ้มค่ะ
นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าสามเมนูนี้เนี่ยเป็นสามเมนู signature เลย
อ่
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พี่นุชทำอย่างเดียวนะถ้าสมมุติไปร้านอาหารเนี่ยในจังหวัดพิษณุโลกแทบจะทุกร้าน
าเมนูเด็ด ค่ะ เราจะพบเห็น
จะมีเนี่ยเมนูสามอันนี้แหละกระจายอยู่เต็มไปหมดเลย
อืม แล้วก็ปลาส่วนใหญ่เนี่ยมาจากฟาร์มของพี่นุชด้วย
อืม
ค่ะ
ถูกต้องพี่นุชเห็นว่าฟาร์มของเราได้ จี เอ พี ด้วย จี เอ พี คืออะไรเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมให้นิดนึง
คือ คือมาตรฐานฟาร์มนะคะ
ครับ
วัตถุดิบเนี่ยจะต้องปลอดปลอดอาหารปลอดอะไรเอ่อ
ปลอดเคมี
สารพิษ
ปลอดเชื้อสารพิษต่างๆต้องไม่มี
ค่ะยาด้วยนะคะ
อ
อ่
ค่ะ
ืมเราได้มานานแล้วหรือยังสำหรับไอ้ตัว
า
จี เอ พี ตัวนี้
เจ เอ พี เราได้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
อ๋
ค่ะ
ค่ะจนถึงมันจะมีอายุอายุด้วยนะคะถึง
อ ก็คือเขาก็จะต้องมาเขาเรียกว่าดูมาตรฐานเราแทบจะทุก่ปีคือต้องมาตรวจอะไรแบบนี้ถูกต้อง
ค่ะ ใช ต้องมาตรวจค่ะ
อืม
ไหมฮะ
เอาปลาไปตรวจด้วย
นี
แล้วต้องรัก่ษามาตรฐานเพื่อที่จะคงไว้เพื่อที่จะให้รางวัลเนี่ยยังอยู่กับฟาร์มของเราต่อไป
ค่ะ
และตอนนี้ครับพี่นุชก็ถึงเวลาที่น่าสนใจ
ค่ะ
<laughs> ก็คือวันนี้คุณศิวพรจะต้องชิมอ๋อตัวอันไหนอร่อยสุดพี่นุชถ้าสมมติว่าจะให้คุณศิวพรชิมเนี่ยอยาก
เราจะต้องชิม เนี่ย อาวุธพร้อมค่ะ
ค่ะ
แนะนำอะไร
แนะนำอะไรดีคะพี่นุช
อ่ะพี่นุช
แนะนำเมนูใหม่นะคะวันนี้
ลาบคุณต้องกินลาบ
ค่ะ
เมนูใหม่
คุณจะได้มีลาบไงคุณ
อ่ะวันนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวผมตักให้คุณนะ
มีโชคแล้วก็จะมีลาภนะคะ
นี่ผมมีช้อนใช้กระบวยเลยตักให้คุณอ่ะเอาแบบเต็มๆเลยไหม
เราได้ลาภแล้วหนึ่ง
อ่าคุณต้องชิมแล้วคุณต้องชิม
นี่ เนื้อเน้นๆนะคะคุณผู้ชมปลากดคังปกติแล้วหนึ่งตัวเนี่ยน้ำหนักตัวเขาจะอยู่ประมาณกิโลอะไรยังไงอะคะ
กิโลครับ
ค่ะน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ กิโลเกือบหนึ่งกิโลครึ่งคุณผู้
ค่ะ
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 ชมฮะแต่ถ้ามันโตเต็มที่เลยที่แบบฟาร์มของเราเนี่ยเคยจับมาใหญ่สุดเนี่ยอยู่ที่กี่กิโล
สามกิโลครึ่งค่ะ
สามกิโลครึ่งอะฮะ
ค่ะ
โอ้โหเวลาเราทานเราเลือกปลากดคังเนี่ยเราควรจะเลือกแบบว่าตัวเล็กๆตัวไซส์ไหนที่เขาบอกว่าเนื้อมันจะเด้งเนื้อมันจะดีอะ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับเมนูอาหารด้วยนะคะแต่
อย่างเช่นลวกจิ้ม
ใช่เรา
ลวกจิ้มนี่คือต้องต้องประมาณไหนไซส์
เราจะใช้ยังไง
ต้องใช้ไซส์ตั้งแต่
ไหน
หนึ่งจุดห้า ค่ะ เนื้อมัน
หนึ่งจุดห้าขึ้นไป
ค่ะเนื้อมันก็จะแน่นนะคะ
อื
โอ้เนื้อแน่นคุณศิว
ม
ค่ะ
พรเป็นไงฮะ
เป็นดีมากคือถึงเครื่องถึงรสคือเนื้อปลาเนี่ยเน้นๆอยู่แล้วแต่ว่าพี่นุชเนี่ยจัดเต็มในเรื่องของรสชาติจัดจ้านลาบแบบถึงพริกถึงขิงมาก
ต้องบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเมนูที่พี่นุชทำขึ้นมาปกติที่บ้านของเราก็เปิดเป็นแบบว่าร้านอาหารบ้านๆถูกต้องไหมคือ
ค่ะ
ด้วย
แบบว่าไปดูปลาไปจับปลาขึ้นมาแล้วทำอาหารให้
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือเบรกไว้ก่อนนิดนึงแต่เดี๋ยวมันจะกลับมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้
เออมันจะกลับมาอย่างแน่นอน ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยากที่จะแบบสั่งปลา
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนบ้างพี่นุช
ติดต่อที่กำนันนุชได้เลยนะคะทางเบอร์โทรศัพท์
อ่ะคุณผู้ชมเตรียมจดศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปด
สามหกสี่สองค่ะ
ครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสามหกสี่สองค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่เลยเบอร์นี้โทรเข้ามาพูดคุยกับพี่นุชก็ได้หรือมี Facebook ไหม
ค่ะ ค่ะ ทางไลน์ค่ะมีค่ะ
อ่าเป็น Facebook อะไรครับพี่นุช
ค่ะชื่อกำนันนุชค่ะ
ภาษาไทยเลย
ภาษาอังกฤษค่ะ
เออภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษกำนันนุช
ค่ะ ค่ะ
กำนันนุชโอเคเข้าไป search เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับพี่นุชก่อนก็ได้
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยมีปลาพร้อมจับพร้อมจำหน่ายแล้วหรือยังเนาะ
ค่ะ
พี่นุชอยากฝากอะไรไหมถึงแบบว่าการทำเขาเรียกว่าทำอาชีพที่แบบว่า
อืม
เป็นอาชีพที่เราก็ได้รายได้ด้วยแล้วก็แบบว่าสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยอยากฝากถึงอาชีพตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อืม ค่ะก็อยากฝากอาชีพให้กับชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะท่านที่สนใจที่จะเลี้ยงปลากดคังก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้แล้วก็อาชีพนี้นะคะจะต้องมีความอดทนแล้วก็ละเอียดอ่อนหน่อยเพราะว่าการเลี้ยงปลากดคังเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาถึงปีกว่าถึงหนึ่งปีสี่เดือนนะคะถึงจะได้เงินมาสู่กระเป๋าของเราเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ
ค่ะ
ก็อยากให้เกืษตรกรที่มีความมุ่งมั่นอยากจะทำอาชีพนี้นะคะเพื่อสร้างรายได้อาชีพเสริมให้กับครอบครัวของเราค่ะเป็นอาชีพที่เราเหมือนฝากเงินออมสินนะคะเวลาเรารับ
ม อ่า
อ่า
เราก็จะรับเงินก้อนค่ะ
เป็นก้อนเลย
ค่ะ
แล้วก็รับได้ตลอดนะคะเหมือน
อ่
รายได้
ที่บ้าน
า
ดีไหมพี่นุช
รายได้ก็เดือนหนึ่งไอปีหนึ่งนะคะ
เอาเป็นปีเหรอ
อ่าเป็นเดือนก็ส่วนมากที่บ้านก็ระดับสองหมื่นขึ้นไป
อ่
นี
เนาะอาชีพเสริ่มค่ะ
า
อ่ะดูรูปเลยคุณผู้
ค่ะ
แต่
ชมฮะนี่เวลาเขาแบบจับมาทีนึงคือจับมาแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่นุชคะแล้วอย่างนี้ในช่วงของฤดูฝนหรือว่าเวลาที่น้ำมาเยอะๆเวลา
นะฮะ อืม
อืม
มีอุทกภัยอย่างเงี้ยของพี่นุชเองได้รับผลกระทบไหมเพราะว่าเราเลี้ยงตามธรรมชาติด้วยอะ
ก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะคะถ้าน้ำไม่สูงถึงตลิ่งอะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ค่ะไม่เป็นไร
อ๋อเราก็มีการแบบว่าคอยดูกระชังปรับ
เตรียมความพร้อมอยู่
ค่ะ
ระดับน้ำ
แล้ว
ค่ะ
ตามระดับน้ำด้วยนะคุณผู้ชมก็ที่จริงเนี่ยถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงแบบนี้เนี่ยพี่นุชก็
อืม
ให้ความรู้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็คือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์เลย หรือว่าถ้าไปที่ถ้าไปที่ฟาร์มพี่นุชเนี่ยตั้งอยู่ตรงในพื้นที่ไหนฮะ
ค่ะ อยู่ที่หมู่ที่สองตำบลสนามคีอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีลูกปลาด้วยนะคะ
นี่
มีลูกปลาด้วย
นี่มีลูกปลาจำหน่ายด้วย
ค่ะ
อ่าสามารถที่จะไปซื้อพันธุ์จากพี่พี่นุชได้
อ่าถ้า นี่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพแล้วก็ใครที่ถ้าอยากชิมลองทักหาพี่นุชไปก่อนเผื่อว่าวันนั้นพี่นุชเขาอารมณ์ดีเขาจะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ทานกันนะ วันนี้ขอบคุณพี่นุชมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ที่มาร่วมพูดคุยใน
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รายการนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเลย ถ้าใครมาจังหวัดพิษณุโลกเพราะว่าเป็นปลาประจำจังหวัดด้วย
ค่ะ
ก็ลองหาชิมดูลองไปดูได้เลยนะ
ที่แพพิโลกอะค่ะ
อืมพี่นุชบอกว่าส่งหลากหลายที่เลย
ครับ
แอบกระซิบว่าแพรพิษโลก
อ่ามีที่ไหนครับพูดพูดได้ไหมพูดได้ไหม
ค่ะแพพิโลกนะคะ ที่รับประจำแพ
อ่
อ่า
ภูฟ้าไทย
า อ่
อ่า
แล้วก็ครัวเซฮายค่ะ
า
นี
นี
ตอนนี้ตอ่นนี้ช่วงฤดูน้ำหลากนะคะ
่
ก็ถ้าใครไปล่องแก่งนะคะ ที่ครัวริมแก่ง
ครัวริมแก่งเปิดฤดูกาลมาแล้ว
น้ำตกแก่งซอง
อ่
เมื่อวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
า
นะฮะเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวล่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แก่ง
ค่ะ
ก็ไปกันที่ครัวแก่งซองก็ได้ที่นู่นนะครับ
ค่ะ
ร้านต่างๆที่พี่นุชพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ รับรองว่าได้รับประทานปลากดคังจากฟาร์มของพี่นุชแน่นอน
ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการทั้งหมดนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกับห้องนั่งเล่าติดตามกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้เวลาเดิม เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาระทุกวันมีให้กันในห้องนั่งเล่า three two one ที่ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าทุกประเด็นที่วันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า ห้องนั่งเล่า ห้องนั่งเล่า